ผมมีตัวบาลานซ์แบตตัวหนึ่งนะครับ ก็ได้มาจากแหล่งช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ ก็สั่งซื้อมาเนาะ ภายในกล่องนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ดูตัวข้างใน หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มีสายอยู่ 3 เส้นเนาะ ก็มีตำแหน่งนะครับ สถานะ LED นะครับ A B ก็คือแบตลูกที่ 1 ลูกที่ 2 นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าคนที่เล่นตัวโซลาร์เซลล์นะครับ ก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับ แต่เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอามาใช้กับรถตัดหญ้าบังคับของเรานะครับ อันนี้ข้างหลังนะครับ ก็ถูกเคลือบเอาไว้นะครับ ไม่เห็นวงจรข้างในเนาะ ส่วนอันนี้เป็นคู่มือนะครับ ก็จะมีวิธีการต่อนะครับ ก็จะมีสำหรับ 24 โวลต์นะครับ แบตเตอรี่ 12 โวลต์อนุกรมกันนะครับ วิธีต่อก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ถ้าเพิ่มกระแสขึ้นไปนะครับ ก็จะทำการขนานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับ 36 โวลต์นะครับ ก็ใช้ 3 ลูกนะครับ ก็ต้องใช้นี่ 2 ตัว อันนี้ 48 โวลต์นะครับ ส่วนสถานะนะครับ ก็จะมีสถานะบอกนะครับ ของตัว LED นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าในกรณีที่ A กับ B เนี่ยเท่ากันนะครับ ไฟทั้ง 2 ตัวเนี่ยเท่ากัน ก็จะไม่มีไฟสถานะนะครับ ก็จะเป็น off off ส่วนถ้าตัวลูก B เนี่ยมีสถานะเนี่ยน้อยกว่านะครับ มันก็จะเป็นแฟลชกระพริบกระพริบนะครับ แต่ถ้า A น้อยกว่านะครับ ก็จะเป็น off นะครับ แล้วก็ B ก็เป็นไฟกระพริบนะครับเราลองต่อดูนะครับ หลังจากที่ต่อตัวบาลานซ์นะครับ กับตัวแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วก็ผมก็ลองทดสอบวิ่งดูประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับตัวบาลานซ์นะครับ ก็จะมีสถานะตัว B นะครับกำลังกระพริบอยู่นะครับ ตัว B กระพริบนี่หมายความว่ายังไงนะครับ ถ้าดูตามคู่มือนะครับ ตัว B กระพริบนะครับ ก็คือตัวแบตเตอรี่ A นะครับ แบตเตอรี่ A เนี่ยจะน้อยกว่า B นะครับ เดี๋ยวเรามาลองวัดกันดูนะครับ ดูเช็คคู่มือดีๆนะครับ ตัวที่เป็นตัวสายสีแดงนะครับ เขาจะเรียกตัวสายสีแดงเนี่ยเป็นตัว B นะครับ แล้วตัวขั้วลบเนี่ยเป็นตัว A นะครับ ตอนนี้เนี่ยตัวแฟลชเนี่ยมันก็คือกระพริบที่ B นะครับ ก็หมายความว่าตัว B เนี่ยมีค่าโวลต์นะครับมากกว่าตัว A นะครับ แล้วตอนนี้มันกำลังจะทำการบาลานซ์ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวลองวัดดูนะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับ ตัวมิเตอร์ ผมไม่มีตัวจับ มือจับนะครับก็อาจจะทุลักทุเลหน่อยเนาะ เดี๋ยวผมจะบอกค่าให้แล้วกันนะครับ ตัว B นะครับ ตัว A นี่ตัว A นะครับ A ก็อยู่ที่ 12.93 นะครับ ส่วนลูก B นะครับ ลูก B อยู่ที่ 13.00 นะครับ ก็ตอนนี้ก็คือมันยังไม่เท่ากันนะครับ ตัว B เนี่ยมีค่ามากกว่านะครับก็ตรงตามคู่มือเนาะ เดี๋ยวมันจะกระพริบเรื่อยๆอย่างนี้นะครับจนกว่าไฟจะดับนะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนไฟดับอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้สถานะไฟดับแล้วนะครับก็รอประมาณ 1-2 นาทีนะครับ เดี๋ยวลองมาเช็คไฟนะครับสถานะที่ไฟดับนี้ก็คือว่าแบตเตอรี่นี้เท่ากันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเช็คลูก A นะครับ แบตลูก A นี่ก็คือ 13.04 นะครับ ลูก B 13.07 นะครับ ถึงสถานะไฟดับนะครับแต่ตัวมันก็ยังทำงานอยู่นะครับตามคู่มือก็เขาก็จะกินกระแสอยู่ที่ประมาณ น้อยกว่า 3 มิลลิแอมป์นะครับ สรุปนะครับเบื้องต้นผมก็ค่อนข้างที่จะพอใจนะครับเพราะว่าการทำงานมันก็เป็นไปตามหลักการนะครับ ตอนนี้ที่ผมทดสอบเนี่ยผมก็ใช้แบตเตอรี่ลูกเล็กๆเลยนะครับเพราะว่า มักจะมีปัญหากันนะครับว่าใช้แบตเตอรี่ลูกเล็กๆกันแล้วก็จะทำให้แบตเตอรี่เสียนะครับ ผมก็เลยใช้ลองเล็กๆเลยถ้าตัวเล็กๆผ่านนะครับตัวใหญ่ๆก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับอันนี้เป็นแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์12 โวลต์ 5 แอมป์นะครับ ส่วนตอนที่สตาร์ทเครื่องนะครับแล้วตัวไดชาร์จทำงานที่จ่ายกระแสมาจ่ายโวลต์มา 28 โวลต์นะครับตัว balance เนี่ยตัว A กระพริบนะครับแล้วก็ตัว B ก็จะดับซึ่งตรงเนี้ยผมก็ออกตัวไว้ก่อนว่าผมก็ยังงงๆอยู่นะครับยังหาทฤษฎีหรือว่าหลักการเนี่ยมาสนับสนุนมันไม่ได้นะครับว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นนะครับแล้วก็จังหวะ บางจังหวะนะครับก็คือมันก็ดับทั้งคู่นะครับก็คือหมายความว่าแบตเตอรี่ทั้งคู่เนี่ยก็เท่ากันนะครับแต่ทีนี้ด้วยการที่ว่ามันติดแฟลชกระพริบ จะ A หรือก็ B ก็แล้วแต่นะครับหรือจะดับก็แล้วแต่เนี่ยผมคิดว่ามันก็ยังทำงานของมันได้อยู่นะครับซึ่งถ้าดูตามคู่มือนะครับก็คือถ้าตัว LED นะครับมันติด ติดไม่กระพริบนะครับ ก็นั่นหมายความว่าจะมีแบตเตอรี่ลูกใดลูกหนึ่งนะครับ มีค่าต่ำกว่า 10 โวลต์นะครับ ต่ำกว่า 10 โวลต์เนี่ยมันก็จะมีอยู่แค่ 2 อย่างนะครับ ก็คือแบตลูกนั้นเสียเลยนะครับ หรือ อาจจะไม่ได้รับการชาร์จนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นข้อดีของตัว balance ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะได้ดูว่าตัวแบตเตอรี่ของเราเนี่ยอยู่ปกติสุขดีอยู่หรือเปล่านะครับ ส่วนที่มันจะ ติดไม่ติดเป็นติดแฟลชหรือจะดับทั้งคู่เนี่ย ถ้ามันยังทำงานอยู่ผมก็คิดว่า น่าจะโอเคอยู่นะครับ โอเค ก็อาจจะต้องทดสอบกันอีกสักระยะหนึ่ง แล้วก็ในระหว่างนี้เนี่ยผมก็จะต้องหาทฤษฎีมา สนับสนุนว่ามันทำงานยังไงของมันนะครับ กับตัวไดชาร์จของเรานะครับ ขณะกำลังชาร์จแล้วก็ขณะกำลังทำงานนะครับ โอเค สวัสดีครับ